สวัสดีครับพบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับเดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์กันต่อเลยนะครับ คิดว่าข้างหน้านี้น่าจะมีบอสนะครับ โอ้ไม่ใช่แฮะ
無事に抜けられたみたいね。
โอ้
ああ、鳥のおかげだ。
มันพาไปนู่นแล้ว นี่ เฮ้ยบอสจริงด้วยเดี๋ยวก่อน ไอ้ตุ๊กแกยักษ์เจอกระป๋อมยักษ์นะครับเจ้านก อุ้ยกระป๋อมยักษ์ทั้งสองตัวเนี่ย เอาแล้ว
それにしてもでかいと。
กิ้งก่ายักษ์ใหญ่เป็นบ้าเลยนะเนี่ย
サンドラオオトカゲだ。
กิ้งก่ายักษ์ Sandoraaaa เมื่อ2ปีก่อนก็เคยเจอที่เซไลมันไม่ใช่เหรอ
2 年前にも砂漠に。そう。
นะไอ้บ้าที่เอาเจ้านกมานะ เอาทิกสตา wall shot แล้วนะครับ วอลช็อต โอ้โห วอลช็อตสู้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้แพ้นะครับซันจิ โอ้โหซันจิแพ้ทางครับ มันก่อน ไม่ได้ครับเอาบาซูก้ายางยืดไปก่อน อยู่รวมตัวกันซะ ไม่กระเด็นโอ้โห โอ้โห เสียเลือดเลยนะครับ
まずいわね。こいつ強いわ。
เอานี่ เจอหน่อยเถอะสายฟ้าฟาด
サンダーボルト。
ลดหน่อยนั่นแหละ
お前を倒す算段はつけてきた。
กระสุนเพลิงได้ไหม ไปเลย
必殺火炎星。
ลดเยอะหน่อยนะครับ สงสัยต้องเปลี่ยนแผนนะครับเปลี่ยนตัวสมาชิก โซโร่ นั่นแหละ
やっと俺の出番か。
มาแล้ว โห ครับดับ3,000โลกไม่ได้นะครับ อันนี้ก่อนเอา ดับก็สลาตันนี่ไงล่ะ
ちちちちち。
สุนยางยืด ไปเลยนั่นแหละโอ้โห128ไม่ได้ ลูฟี่ก็สู้ไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนตัวลูฟี่ออก
お前を倒す算段はつけてきた。
กระสุนเพลิงทักษะกระสุนเพลิงนะครับเอาไปเลย
必殺火炎星。
ใช้อีกนะฮะมา
サンダーボルト。
Thunder Bro นั่นแหละ โอ้อะไรได้บ้างเนี่ย
ゴムゴムの
มามัดปืนยางยืด
ピストル。
เพิ่มความเสียหายเลยครับโอ้โห52ไม่ไหวแล้ว
きっちり片をつけるとするか。
ใช้ของกินก่อนนะครับ TP 100อภิมหา มาเลยมาเพิ่มพลังหน่อย มาแล้ว TP 100โอ้โห
俺から行く。
กระสุนควันนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวเดียวเปล่าใช้2ตัวนะ อ่ะกระสุนควันดูนะครับ ไปเลย นี่
で私なのよ。
มองไม่เห็นแล้วนะครับ อีกทีนะ
サンダーボルト。
มาเลย Thunderbolt อีก300นะครับ
いちちちちち。
เจ็บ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 เปลี่ยนแผนด้วย มีใครได้มาบ้างสันจิไม่ได้นะครับ โรบินมาได้ไหม
行く。
โรบินสู้ได้ไหมลองดูนะครับ มาเลย ทนเหรอโอ้โห
トレインタフルール。
เดต้าโฟล โอ้โหโรบินก็สู้ไม่ได้นะครับ โอ้หมดสติไปแล้วครับ เห็นภาพหลอนด้วย
よし、行くか。
ดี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  บทเพลงราชสีห์มาเลย
刀流、いよい、
วิชาดาบเดียวอีโอย
子孫孫。
นั่นดีครับ
なんで
หมดสติไปหนึ่ง
私なのよ。
เอาอีก ก็ต้องเจอฟ้าผ่านะครับนามิคอยโจมตีด้านนอกนะครับ
サンダーボルト。
อัดลงไป จะตายแล้วครับ
お前を倒す算段はつけてきた。
นี่คืออะไรอ่ะ กระสุนเพลิงนะครับ
必殺
ทำไม่ตาย
火炎
กระสุนเพลิงนี่ดูแล้ว
よし、
ยังสลบอยู่
行くか。
ได้ไหมดับ3,000ลูกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนะ มาอันนี้ที
一刀流、いよい、
อีไอ
子孫孫。
นั่น โอ้โหเอาสิ
これは気を抜けなそうな相手ね。
โรบินต้องเปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนแผนก่อน เอานี่มา ชอปเปอร์
よし、交代だ。
มาแล้วครับ รักษาเดี่ยว นี่อะไรเนี่ยอาร์มพอร์ต นี่แหละเอาเลย
ポイント
อาร์มพอยต์
国定
ประทับกีบ นั่นโอ้โห
相手が強そうだからって
มาแล้วครับ
逃げ出すわけにはいかねえ。
โอ้พลังเต็ม พลังหมดเลยอ่ะเนี่ย เอาโจมตีธรรมดาครับนั่นแหละโอ้โห
なめないでね。行くわよ。
นามิจะย้ายมาโจมตีฟันอีกหน่อย
よし、
อีกทีนะครับ
行くか。
ดาบปะประสูน
鬼
พลังหมดแล้วครับตอนนี้ ไปเลย นี่
俺の方が強い。
ปราบสำเร็จโอ้โห21แล้วนะฮะ โอ้โหกิ้งก่ายักษ์แล้วนกอ่ะ นี่นกออกมาได้ รอดเลยครับนึกว่านกจะตุยเอาปูด้วย อ๋อ ปูใจดี อ๋อปูใจดีโดนกิ้งก่ากินไปเจ้านี่บอกว่าขอบคุณทุกคนที่ช่วยนะ
助けてくれてありがとうってるぞ。
気にすんな。
ไม่เป็นไรหรอก ปูใจดีนะครับ อย่าให้โดนจับอีกนะ
ナビバードのやつが先に飛んでなけりゃ
ถ้าเจ้านกนำทางไม่บินนำหน้าเราไปพวกเราคงโดนกินไปแล้วเลยนะ
食われてたのは俺たちだったかもな。
ありがとうナビバード。
ขอบคุณนะนกนำทางเราจะไม่ลืมการเสียสละของนายเลย
お前の犠牲は忘れねえ。
いや、さっき元気に飛んでいったろ。
แต่เมื่อกี้ มันยังบินแบบร่าเริงอยู่เลยนะ
なあなあ、
นี่ถ้าเราตายในโลกนี้
この世界で死んだら
จะเป็นยังไงเหรอ
死ぬわ。
ก็ตายจริงๆนะสิ
ええ、
ฮ่า
正しく言うなら、
พูดที่ถูกคือสติเราจะตายไงล่ะ
意識が死んで不思議空間で眠っている
และร่างกายของพวกนายก็จะหลับอยู่ในห้วงมิติพิศวง
あなたたちの体が目覚めなくなるってこと。
และก็จะไม่ลืมตาตื่นอีกเลย
ししし、
โอ้ถ้าหิวเดี๋ยวก็ตื่นเองแหละนะ
腹減ったら起きっだろ。無理よ。
ไม่ตื่นหรอกถ้าหัวใจตายร่างกายก็ขยับไม่ได้เหมือนกัน
心が死んだら体は動かなくなるわ。
そのまま不思議空間
แล้วร่างกายก็จะย่อยสลายหรือแตกกระดูก
白骨化していくのね。
อยู่ในห้วงมิติพิศวงสินะ ไม่นะ อยากกลับบ้านแล้ว โอเคเดี๋ยวก่อนนะครับ ปิดตัวเดินบ้าง
私の出番ね。
この先の大岩を抜ければサンディ大砂漠に出られそうね。
よし、行こう。
จะบอกไปตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราขอดูตรงนี้ก่อน ไปทางนี้ถูกแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาละถ้าเจอนักดาบโง่พูดแบบนี้แปลว่าไม่ควรไปทางนั้นนะครับ งั้นหลงทางนะครับ ไม่มีเลยนะ ไป ลุยทางนี้นะครับ โอ้โห มหาทะเลสาบแซนดี้นะครับ มหาทะเลทราย น้ำตกทะเลทราย แม่น้ำทะเลทราย ทุกอย่างเป็นทรายหมดเลย สุดยอดนะครับ ข้ามมหาทะเลทรายแซนดี้ให้ได้นะครับ ไปเลนเบส เดี๋ยวนะ เราเคลียร์สำเร็จต้องได้ของปะเนี่ย นี่รับก่อนนะครับ แกนล็อก คืออะไรอ่ะ โอ้ โหได้ของเพียบเลยนะเนี่ย แหวนพลังโจมตี บอลเฮโลเฮโล เซฟก่อนนะครับ ของเพียบ ติดของก็ดีกว่า โอ้โห นี่มันอะไรกัน ความอึดเพิ่มขึ้นสูงสุด เดี๋ยว ใส่อ้อเดี๋ยวก่อนนะ เราใส่2อันเลยเหรอเนี่ย พลังป้องกันเพิ่มขึ้นสูงสุดนะครับ ใช่ อ๋อ แล้วแต่นะครับ พลังป้องกันเพิ่มขึ้นสูงสุด เอาพลังโจมตีเพิ่มขึ้นสูงสุดดีกว่า ไม่ โอ้ย กดผิดนะฮะ เอาใหม่ อ๋อ พลังโจมตีกับพลัง ป้องกันได้นะครับ งั้นเราเปลี่ยนอันนี้มาเป็น พลังโจมตีเพิ่มขึ้นสูงสุดให้นี้ด้วย ได้ ความอึดขึ้นสูงสุด ความอึดเพิ่มขึ้นสูงสุดนะครับ พลังป้องกันเพิ่มขึ้นสูงสุด นี่ได้3อันเลย พลังโจมตีด้วยนะครับ นี่ ใส่3เลยนะครับ 4อ้าว ความอึดไปแล้ว พลังป้องกันแล้ว พลังโจมตีนะครับ HP เพิ่มขึ้นสูงสุดด้วย นี่ ใส่พลังก่อนนะครับ อัญมณีนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ พลังโจมตีเพิ่มพลัง HP นะครับ นี่ ก็ HP นะครับ เดี๋ยวก่อน เอาแล้ว นี่ครับ โอ้ ไม่ ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวนะ โอ้โหพลังโจมตีเพิ่มนะครับ ก็ลอกเกเร โอเคเราใส่ นี่ก่อนนะครับ HP ก่อน โอเค อันนี้ใช้ธาตุเพลิงเหรอ ไม่ได้นะครับ โอเคหรือ HP นะครับ เรียบร้อยหมดยัง หมดแล้วนะครับ เราเพิ่มพลังก่อน เซฟที่
それで。
จะไปทางไหนต่อดีล่ะ
2 年前の記憶はほとんど役に立たないし。
ความทรงจำเมื่อ 2 ปีก่อนแทบไม่มีประโยชน์แล้วเลยอยากถามคนแถวนี้ให้แน่ใจสักเดียวดีกว่า
あんたたち、
อ๋อพวกเธอกำลังจะทำอะไรกันอยู่เหรอ
どうかしたのか？
ถ้ามันรังเกียจมาเล่าให้ฉันฟังก็ได้นะ
俺でよければ話。
จริงเหรอพอดีเลย
私たち
พวกเรากำลังจะไปเลนเบสแต่ไม่รู้จะไปทางไหนดีช่วยบอกหน่อยได้
レインベースを目指してるんだけど。
へ
ไหม
え。
เอ๊ะหมายความว่าพวกเธอเพิ่งจะมาแถวนี้เป็นครั้งแรกสินะ
ということはあんたたち、この辺は
งี้นี่เองเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
初めてみたいだな。そうかそうか。
เอ๊ะหมายว่าพวกเธอ
なるほどなるほど。いやあ、あんたたち、
โชคดีที่เจอฉันนะ
最初には。
หมายความยังไงเนี่ย
この辺りは悪い砂族の縄張りでな。
แถวนี้เป็นเขตปกครองของโจรทะเลทรายสุดโฉดนะสิ
砂漠に慣れてないやつは
คนที่ไม่คุ้นเคยกับทะเลทรายจะตกเป็นเหยื่อของพวกมันทันทีเลยนะ
あっという間に奴らの餌食に。<laughs>
เอ๊ะเรียกพวกเราเหรอ
俺たちのこと呼んだかい？
ฮะ โอ้ยโจรสุดโหดมาแล้ว โอ้โห ปืนคู่ด้วยนะครับ
出た！砂族だ！
เฮ้ย ออกมาแล้วโจรทะเลทรายสุดโหด
早速かよ。
พูดปุ๊บมาปั๊บเฉียวนะ
あんたは後ろに下がってな。
นายถอยไปอยู่ข้างหลังก่อนพวกเราจะจัดการพวกนี้เอง
こいつらは。
俺に任せろ。
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวกันนี้ก่อนนะฮะ มาเลยเอาลูฟี่มา
やっと俺の出番か。
มาแล้ว บาสุก้ายางยืด
ゴムゴムのバズーカ。
กระเด็นไปอยู่รวมกันซะ นั่นแหละ โอ้
来いよ。切られる覚悟があるならな。
ดาบปาอสูรนะครับ
鬼
อสูร นี่ยังไม่ตาย โอ้ยิงจริงที่ปืน
キャプテンウソップの一撃
ขอเปลี่ยนตัวหน่อยแล้วกันเอ๊ะน่าจะเปลี่ยนตัวไม่ได้เอาไหม
覚悟しろ。
งั้นโจมตีนะครับ กระสุนควัน กระสุนเพลิงเลย ทำให้ตาย เอาให้หมดนะครับฟ้าผ่าให้หมด เก็บให้หมดเลยนะมิ
サンダーボルト。
เรียบร้อยเก็บหมดเลยนะครับ หมัดเดียวนี่
この喧嘩。
ま、
เฮ้อแค่นี้เองเหรอ
こんなもんか。
ししし。
ชนะแล้ว อ้าว
ん？おい、
ผู้ชายคนเมื่อกี้
さっきの男の姿がない。
ไปไหนแล้วล่ะ
あら、
อ้าวน้ำกับเสบียงของเราก็หายไปด้วยโดนขโมยนะครับ
私たちの水と食料も。
กลุ่มหมวกฟางถูกแย่งน้ำและเสบียงไป
ちょっと。
เนี่ยมันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ひょっとして砂底の仲間がどっかに隠れてて、俺たちがこいつらと戦ってる間におっさん。
อย่าบอกเถอะว่า มีผู้พ้องของโจรทะเลทรายซ่อนอยู่ แล้วชิงเสบียงไปพร้อมกับคุณลุงคนนั้นระหว่างที่เราต่อสู้กับพวกมัน
みんな、食料の匂い、
ทุกคนเหมือนกินเสบียงจะไปทางตะวันออกนะ
東によし、取り返しに行くぞ。
งั้นเราไปเอาคืนกันเสบียงของฉันนะ
俺の飯。
ブーイ、そこはみんなの。
เฮ้ยมันต้องเป็นของทุกคนแซ่ เอาเสบียงที่ไปคืนมานะครับ ป้านี่อะไรเนี่ยปูใจดีนะฮะ
へえ、いいもんがあるじゃねえ。
มีของดีอยู่ด้วยนะเนี่ย ไม่มีร้านขายของเลยเหรอเนี่ย
見渡す限りの砂浜ね。
砂浜？
เดี๋ยวเปลี่ยนไปนี่นะครับ
お前砂漠を知らねえのか？
よし。
こんなに大きな砂浜は見たことがないわ。
โอ้กว้างใหญ่มากนะครับ ของก็มีเต็มไปหมดกระจายอยู่นะครับ อัดเลย
よし、かかってこい。
ดาบสลาตัน
竜巻。
さあ、喧嘩だ。
มา บัดปืนกลยางยืด
ゴムゴムのガトリング。
มาครับ เอาเลยกระสุนเพลิง
やった。
ああ。
ใช่แล้ว ดูซิว่านี้มีขายของหรือเปล่านะครับ
あ、テントがある。
มีเต็นท์ด้วยนะ ผมจะรู้จัก อะไรเนี่ยเมืองชื่อยูบารุหรือเปล่า โอเอซิสที่นั่นถูกทรายกลบไปหมดแล้วแต่คนชื่อโตโต้ก็ยังไม่ยอมแพ้พยายามขุดเอาน้ำขึ้นมาจนถึงตอนนี้เลยนะ แถมคุณโตโต้นี่สุดยอดจริงๆเพราะอย่างนั้นพวกเราก็เลยอยากฟื้นฟูบ่อน้ำตรงนี้ที่ถูกกลบไปเมื่อ3 ปีก่อนไงบ่อน้ำนี้ยังมีชีวิตอยู่ว่าไปนั้น จริงเหรอ ว่าไงล่ะ เดี๋ยวนะครับ มีขายของบ้างไหมเนี่ย เราพยายามฟื้นฟูบ่อน้ำแต่ไม่ได้ผลนะครับ ได้เงิน 10,000 นะครับ โอ้โห วิ่งหนีก่อน อ๋อ ตรงนี้นะครับ โจรทะเลทรายด้วยนะ เซฟก่อนนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ